นี่คือแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ครับนี่คือแชมป์โลกผู้ที่เปลี่ยนแปลงวงการมวยโลกไปตลอดกาลครับแต่ความยิ่งใหญ่นั้นมันมาพร้อมกับความยโสโอหังความมั่นใจมากเกินไป จากชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์นะครับก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลก จู่ๆก็ ตูม เหมือนระเบิดลงครับ เขากลายเป็น นักโทษและต้องเข้าไปใช้ชีวิตในคุก มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับนักมวยผู้ยิ่งใหญ่อย่างไมค์ไทสัน ที่นี่มีคำตอบครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fistclub คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fistclub คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนครับโดยผมจิตรกร ศรีคำเครือครับเรื่องราวของนักมวยที่อยู่ในระดับตำนานแห่งยุคนะครับ เราคงพูดถึงไมค์ไทสัน อีกครั้งหนึ่งครับเราเริ่มกันที่ยุคทศวรรษปลาย 80 ครับอย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับว่าวงการมวยโลกนั้นสั่นสะเทือนไปด้วยชื่อของไมค์ไทสันครับเขาก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทเนี่ยด้วยการน็อกใส่เทเวอร์เบอร์บิกตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 20 ปีนะครับกลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งมาพร้อมกับฉายาไอรอนไมค์ครับดุดันกร้าวแกร่งและพร้อมที่จะน็อกทุกคนครับที่ขึ้นมาเป็นคู่ชกของเขาบนสังเวียนนั้นนอกจากความดุดันแล้วก็ความสดของมวยหนุ่มแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ถูกพูดถึงและชื่นชมมากๆคือความปราดเปรียวความรวดเร็วของเขาครับมีนักมวยเฮฟวีเวทไม่กี่คนหรอกครับที่มี footwork ดูปราดเปรียวเท่ากับไมค์ไทสันซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดเด่นของเขาทำให้ออกหมัดอย่างกร้าวแกร่งมากๆครับราวกับงูฉกออกไปแต่ละครั้งก็พร้อมที่จะทำลายล้างคู่ชกได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามครับไมค์ไทสันก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีและเมื่อพาตัวเองโด่งดังขึ้นมาครับอะไรๆหลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปชื่อเสียง เปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นคนดังได้เงินทองก็เปลี่ยนให้คนที่ไม่เคยมีกลายเป็นคนมือเติบได้เกียรติยศก็สามารถเปลี่ยนให้เด็กข้างถนนกลายมาเป็นคนที่ยโสโอหังได้และไมค์ไทสันก็เป็นคนประเภทนั้นจริงๆครับแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาโดยมีคำว่าเป็นตัวแสบครอบร่างกายเขาอยู่แล้วครับแต่เมื่อถึงวันหนึ่งครับวันที่เขาดังเป็นพลุแตกเนี่ยไอ้ความแสบที่ว่าเนี่ยมันยิ่งทวีคูณขึ้นอีกหลายเท่าตัวเหตุผลหนึ่งและเป็นเหตุผลใหญ่เลยนะครับนั่นคือเรื่องของผู้หญิงครับลอรี่โฮลเวย์นะครับคนนี้เคยเป็นอดีตผู้จัดการของไมค์ไทสันครับ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยนะครับเปิดเผยว่าเตือนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งครับว่าอย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยง อย่าพาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงมากเกินไป มันจะเสียสมาธิในการเดินหน้าไล่ล่าเกียรติยศในการเป็นนักมวยผู้ยิ่งใหญ่แต่ณตอนนั้นไมค์ไทสันพูดตรงๆก็ ไม่ค่อยจะฟังใครครับ คนอื่นต่างหากที่ต้องฟังเขา และโดยเฉพาะในการ ควงสาวสวยนะครับ ถือว่าเป็นโอ้โหความชอบส่วนบุคคลเลยครับ จุดที่มันพีคที่สุดนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยนอนกับผู้หญิงคืนหนึ่ง15 คนครับ แต่ในดินแดนที่กฎหมายศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อให้เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เป็นแชมป์โลกหรือ เป็นคนดังขนาดไหนก็ตาม ก็พร้อมที่จะเกมได้อยู่เสมอ ไทสันถูกจับกุมในปี 1991 ครับ ด้วยข้อหาข่มขืนเด็กสาวคนหนึ่งครับ อายุ 18 ปี ชื่อว่าเดซิรีวอชิงตัน คนนี้เคยเป็นผู้เข้าประกวดนางงามโรดไอแลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดเหตุขึ้นในโรงแรมที่พักของเขา สุดท้ายถูกนำตัวดำเนินคดี และขึ้นศาลก่อนจะถูกตัดสินจำคุก 6 ปีครับ แม้ว่าเรื่องนี้ตัวผู้เสียหายจะไม่ได้เป็นผู้ยื่นฟ้องเอาผิดครับ แต่การทำอนาจารกับเด็กหญิงสาวอายุเพียงแค่ 18 ปี ยังผิดกฎหมายอยู่ครับ ไทสันอธิบายบอกว่าคุณจะเรียกมันว่าข่มขืนได้อย่างไร ในเมื่อผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่มาเคาะห้องและเข้ามาจู่โจมคุณเองในตอนช่วงเวลาตีสองนั่นคือในมุมมองของเขานะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ หลักฐานมัดตัวจนดิ้นไม่หลุดศาลพิพากษาจำคุก 6 ปี พร้อมกับสั่งคุมประพฤติอีก 4 ปี รวม 10 ปีครับ นั่นคือวันที่เขาต้องสละเข็มขัดแชมป์โลก และเดินเข้าซังเตแบบจำยอมครับ ทันทีที่มีการตัดสินขึ้นชีวิตในคุกก็เริ่มต้นขึ้นครับคำถามง่ายๆนะครับว่าคนอย่างไมค์ไทสันเนี่ยอยู่ในคุกแล้วสบายขนาดไหน เขาเคยเปิดเผยหลังจากที่ออกมาจากคุกหลายปีแล้วนะครับในช่วงที่เขารับเล่นภาพยนตร์เรื่อง The Hangover ครับเขาบอกว่าชีวิตวัยเด็กของผมเนี่ยเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวมากกว่านี้ และไม่ชอบใจมากกว่านี้หลายเท่า เพราะฉะนั้นการอยู่ในคุกเนี่ยมันง่ายมากครับสำหรับเขาไทสันเริ่มเล่าต่อครับว่าการเข้าคุกของเขาเนี่ยเหมือนกับลาพักร้อนดีๆนี่เองครับเข้าไปไม่นานก็เริ่มหายาเสพติดได้ ด้วยการส่งเงินให้กับคนที่เขาเรียกว่าที่ปรึกษาด้านยาเสพติด เงินล็อตแรกที่เขามอบให้กับเอเย่นหลังลูกกรงก็คือ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับเขาใช้เวลาไปกับการกินนอนเสพยาอ่านหนังสือ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเซ็กครับอยู่ในคุกเป็นคุกนักโทษชายด้วย ไม่มีนักโทษหญิงมาป้วนเปี้ยน มีเซ็กได้อย่างไรคำตอบก็คือไทสันถูกใจผู้คุมสาวคนหนึ่งครับ แล้วก็ใช้ความดังของตัวเองครับ ใช้เงินที่มีอยู่นอกคุกนะฮะเกี่ยวเธอจนเอามาครอบครองได้สำเร็จ งบประมาณตรงนั้นเนี่ย10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ อย่างน้อยก็ทำให้ผู้คุมสาวคนนั้นเนี่ยมีเงินเอาไปซ่อมหลังคาบ้านของตัวเอง ที่สำคัญคือ ไมค์ไทสันมีเซ็กกับคนคนเดียวกับที่นำยาเสพติดมาให้เขาในคุกนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องการกินของเขาจัดว่าสบายมากครับ เหนือกว่าใครๆมีการรายงานบอกว่าไมค์ไทสันได้กินถึงขั้น lobster นะครับในช่วงเวลาที่ถูกจำคุกอยู่ แล้วถามต่อเลยครับว่าใช้ยาเสพติดมากขนาดนั้นไม่โดนตรวจฉี่เหรอคำตอบของเขาคือโดนครับ แต่ขวดฉี่ของเขานั้นมันถูกห่อด้วยธนบัตรใบละ 500 เหรียญสหรัฐครับ นี่คือชีวิตหลังคุกของไมค์ไทสันที่เขาบอกนะฮะที่เขาให้สัมภาษณ์ทำไปโดยไม่เคยเกรงกลัวกฎหมาย เงินก็ทำให้ปัสสาวะของเขานั้นสะอาดได้อย่างไม่น่าเชื่อแต่สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับคำพูดของไมค์ไทสันเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้ครับเพราะสุดท้ายเขา ถูกจำคุกอยู่ประมาณ3ปีครึ่งเท่านั้นครับแล้วก็ได้รับการลดโทษเหตุผลง่ายๆก็คือมีความประพฤติดีครับสิ่งที่มันต้องค้นหาคำตอบก็คือความจริงคืออะไรชีวิตของเขาในคุกนั้นสะดวกสบายขนาดนั้นจริงหรือเปล่ากินนอนหลับอยู่สบายมียาเสพติดใช้ มีเซ็กได้โดยไม่จำกัดจริงหรือเปล่าแต่ถ้ามองในแง่ของมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะครับเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ต่อให้มียามีเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็คงเกิดความเบื่อหน่ายได้เหมือนกันสภาพจิตใจของเขาย่ำแย่ลงความฟิตร่างกายไม่ต้องถามถึงเลยครับวันที่เข้าไปนะครับเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย น้ำหนักของเขาเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อครับ270ปอนด์ แต่วันที่ออกมาจากคุกครับผ่านไป3ปีครึ่ง น้ำหนักลดลงเหลือเพียงแค่215ปอนด์และจากกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันครับประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือเมื่อลองสอบถามคนที่ใกล้ตัวนะครับว่าชีวิตในคุกของไมค์ไทสันเป็นอย่างไรเนี่ยคำตอบคือมันแตกต่างจากที่ไมค์ไทสันเล่ามาหมดเลยครับคามิลเอ็ดวานนะครับคนนี้เป็นคุณแม่บุญธรรมของไมค์ไทสันครับเดินทางมาเยี่ยมเขาที่คุกอยู่ตลอดเวลา และก็เล่าว่าสิ่งที่เธอเห็นจริงๆแล้วเนี่ย มันคือความทรมานของลูกชายครับ ไม่ใช่ความสุขหรือความสุขสบายอย่างที่ไมค์ไทสันเล่าไว้เลยเรือนจำคือนรกของไมค์สิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาบอกนั่นนะฮะ คามิลเอ็ดวานบอกว่าเขาแค่ทำเพื่อพยายามอำพรางความเจ็บปวดของเขานั่นเองแม้ว่าเขาจะอาจซ่อนมันไว้นะครับ แต่เอ็ดวาร์บอกว่าแค่เห็นแววตาของลูกชายเนี่ยก็รู้แล้วครับว่า มันเจ็บปวดมันทรมานขนาดไหนหรือแม้กระทั่งรอรี่ฮอลโลเวย์ครับคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทคนที่เคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ไปเยี่ยมอยู่เป็นประจำฮอลโลเวย์ก็เล่าว่าไมค์ไทสันไม่ได้มีชีวิตสบายขนาดนั้นครับแม้ว่าอาจจะไม่ลำบากเท่ากับ นักโทษคนอื่นๆแต่ก็ไม่ได้เลิศเลออย่างที่เขาเล่ามาโอเคครับอาจจะมีอาหารการกินที่ดีกว่าคนอื่นครับได้กินแบบชีสเบอร์เกอร์ได้กินนาโชอาหารเม็กซิกันบ้างได้กินทูน่า spread บ้างแต่ชีวิตไม่ได้สวยงามครับเพราะว่านั่นคือคุกครับทุกอย่างต้องอยู่ในกฎระเบียบ ต้องตื่นตี 5ทุกวันต้องมีหน้าที่ทำความสะอาดต้องคอยทำหน้าที่อีกหลายๆอย่าง ที่เป็นไปตามกฎระเบียบของเรือนจำซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับมีการเปิดเผยกิจวัตรประจำวันของไมค์ไทสัน ตอนที่อยู่ในคุกด้วยครับ ตื่นนอนตี 5ตรงครับตี 5:30รับประทานอาหารเช้า 8 โมงเช้าเริ่มเข้ายิมแล้วก็เริ่มออกกำลังกายรวมถึงทำงานที่ได้รับการมอบหมายครับเช่นทำความสะอาดสนามบาสเกตบอลทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆกวาดโรงอาหาร 8:30 ถึงช่วงเวลาที่พบญาติที่มาเยี่ยม 11 โมงเช้าอาหารกลางวันครับบ่ายโมงเข้าห้องสมุดเรียนอ่านหนังสือทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงเย็น มื้อเย็นครับ แล้วก็เข้าโรงยิมเล่นกีฬาอย่างบาสเกตบอลอะไรต่างๆโต๊ะพูลอะไรประมาณนี้6 โมงเย็นเป็นชั่วโมงญาติเยี่ยมรอบค่ำครับ1 ทุ่มก็เป็นช่วงเวลาว่างนะฮะดูหนังในห้องอาหารบ้างหรือไม่ก็ติดตามข่าวสารอะไรก็ว่าไปทุ่มครึ่ง กิจกรรมทางศาสนาครับแล้วก็ยาวไปถึงช่วง5 ทุ่มครึ่ง ปิดไฟเข้าห้องขังเข้านอนฟังดูก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแต่มันก็แตกต่างกันอยู่ดีครับกับชีวิตนอกคุกที่เขาเป็นแชมป์โลกได้รับการดูแลแบบเหมือนกับราชาส่วนในคุกก็ต้องใช้ชีวิตแบบอยู่ในกฎระเบียบตื่นตี 5นอน5 ทุ่มครึ่งแบบนี้แล้วก็มีอะไรมากมายที่เขาต้องทำในระหว่างวันแม้ทั้งการทำความสะอาดซึ่งในตอนที่เขาเป็นแชมป์โลกแน่นอนครับมีแต่คนทำให้ใช่ครับขึ้นชื่อว่าคุกแล้ว ต่อให้รวยล้นฟ้าทรงอิทธิพลหรือเคยผ่านอะไรแย่ๆมาจากไหนก็ตามก็คงไม่มีใครมีความสุขกับมันได้หรอกครับ ไทสันเองก็เช่นเดียวกันอย่างน้อยๆครับในวันที่เขาถูกปล่อยตัวสีหน้าของเขาก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างครับ26 มีนาคม 1995 ไมค์ไทสันพ้นโทษออกมาและทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตไปตลอดกาลครับสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือความยากลำบากในคุกนะครับทำให้เขาเข้าร่วมกับศาสนาอิสลามไทสันเปิดเผยบอกว่าช่วงเวลาว่างในคุกครับมันเป็นโอกาสทำให้ผมได้ทบทวนช่วงชีวิตของตนเอง บนสังเวียนนอกสังเวียนผมได้ตัดสินใจศึกษาศาสนาอิสลามอย่างจริงจังหลังจากที่มั่นใจในตนเองว่าศาสนานี้จะช่วยให้ผมได้ก้าวผ่านปัญหาต่างๆในชีวิตได้การรับศาสนาอิสลามครับเป็นเหมือนการแสดงให้เห็นว่าไทสันต้องการอะไรสักอย่างเข้ามายึดเหนี่ยวจิตใจในช่วงชีวิตที่มันยากลำบากเหลือเกินครับและดูเหมือนว่าสิ่งที่ Washington Post นะครับซึ่งเป็นผู้เปิดเผยกิจวัตรประจำวันของเขานะครับในคุกเนี่ยก็เริ่มมีการน่าเชื่อถือมากขึ้นทันทีที่พ้นคุกออกมาครับไทสันยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็ กล่าวสั้นๆบอกว่าขอให้อัลเลาะห์อวยพรไมค์ไทสันด้วยแล้วก็เดินทางกลับบ้านเขาอาจจะค้นพบชีวิตใหม่หลังจากที่ก้าวพ้นคุกตารางนะครับแต่ความจริงก็คือเขาสูญเสียอะไรไปมากกว่านั้นเยอะครับวิชาหมัดมวยของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไอรอนไมค์ก็กลายเป็นแค่ตำนานที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดขึ้นแม้ว่าจะกลับมาฟิตร่างกายแล้วก็ขึ้นเวทีอีกครั้งครับแต่ภาพจำมันก็คือความพ่ายแพ้ครับโดนอีแวนเดอร์ โฮลีฟิลด์โดนเลนน็อกซ์ ลูอิสจัดการแบบหมดสภาพเลยครับต่อมาก็เป็นช่วงเวลาขาลงอย่างเต็มเหนียวเขาติดคุกอีกครั้งครับในคดียาเสพติดเมื่อปี 2000 แล้วก็มีข่าวเรื่องทำร้ายร่างกายโดนฟ้องล้มละลายทุกอย่างมันดูเลวร้ายแล้วก็โรมรันพันตูไปหมดจากที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นโคตรมวยเบอร์หนึ่งตลอดกาลแบบที่มูฮัมหมัดอาลีเคยทำได้ไทสันกลับทำลายตัวเองจนกลายเป็นแค่ตัวตลกคนหนึ่งเท่านั้นครับทำได้ก็แค่ขึ้นโชว์ในลาสเวกัสรับบท แย่ๆบทเล็กๆในละครทีวีหรือ ในภาพยนตร์ใช้ชื่อเสียงเก่าๆเพื่อ ดำเนินชีวิตต่อไปบางทีมันอาจจะต้องย้อนกลับไปในวันที่เขาเข้าคุกครั้งแรกครับจากคดีข่มขืนนั่นเองมันไม่ใช่แค่น่าเสียดายสำหรับตัวเขานะครับแต่มันยังเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับวงการมวยโลกด้วยครับเพราะว่าด้วยพรสวรรค์ที่เขามีเนี่ยครับหากเดินอยู่บนเส้นทางที่มันถูกต้องบางทีเราอาจจะได้เห็นตำนานมวยโลกอย่างแท้จริงอย่างที่เราเคยพูดถึงมูฮัมหมัดอาลีแต่เมื่อเส้นทางเดินมันเป็นคนละเส้นทางครับเราก็ได้เห็นแค่แชมป์โลกผู้ใหญ่คนหนึ่งครับที่โด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ดำดิ่งลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันนั่นคือชีวิตของเขานะครับไมค์ ไทสันครับแฟนหมัดมวยนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังเชื่อว่าหลายคนยังจำภาพของยอดนักมวยเฮฟวีเวทอย่างไมค์ ไทสันได้นะครับ ไอหมัดสากเหล็กนะฮะนี่คือฉายาของเขา มฤตยูดำอย่างที่เราคุ้นเคยกันคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหมือนเช่นเคยครับช่องทางของเรานะครับ YouTube Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางในพอดแคสต์ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ